ษากลุ่มแรกที่ถึงไทยเมื่อคืนนี้ประมาณ 70 คน วันนี้เดินทางกลับถึงบ้านแล้วนะครับ ท่ามกลางครอบครัวที่มารอรับอย่างอบอุ่นครับ ทันทีที่เครื่องบิน C-130 ของกองทัพอากาศแตะรันเวย์ท่าอากาศยานจังหวัดปัตตานี หรือสนามบินบ่อทองอำเภอหนองจิก นักศึกษาและเยาวชนไทย 62 คนที่เดินทางมาจากซูดาน ได้รับการต้อนรับอย่างอบอุ่นนะครับ มีการมอบดอกไม้เพื่อปลอบขวัญและให้กำลังใจหลังจากนักศึกษาทั้งหมดต้องเจอกับสถานการณ์สงครามกลางเมืองในซูดานครับ จากนั้นคณะนักศึกษาทั้งหมดเดินทางด้วยรถบัสไปยังค่ายสมเด็จพระสุริโยไทย พบปะกับครอบครัวที่มารอรับครับ นายฟาเดลนามันนักศึกษาคณะแพทยศาสตร์ มหาวิทยาลัยแอฟริกานานาชาติ บอกว่าเหตุผลที่เลือกเรียนที่ซูดาน เพราะว่าการเรียนแพทย์ในประเทศค่อนข้างยากครับ และมีการสอบเข้า หากเรียนที่ซูดานไม่มีการสอบและมีทุนการศึกษาให้ด้วย สิ่งสำคัญที่สุดก็คือได้เรียนภาษาอาหรับ และวิชาอิสลามศึกษาเข้ามาร่วมในการเรียนด้วยครับ
ถ้าไปเรียนที่ซูดานเนี่ยหนึ่งก็คือ ไม่ต้องสอบ สองก็คือ เขามีทุนให้เรา อะไรเงี้ยสามก็คือ อยากได้ภาษาส่วนตัวเนี่ยชอบภาษาอาหรับอยู่แล้วก็เลยอยากได้ตรงนั้นแล้วก็อีกอย่างตรงนั้นเขาจะมี วิชาเขาเรียกว่าอะไร เขาจะมีวิชาอิสลามศึกษาเข้ามา ร่วมอยู่ด้วย
คุยกับครอบครัวของน้องๆบ้างนะครับ ส่วนใหญ่ก็โล่งใจครับ พอทราบข่าวเนี่ยก็เป็นกังวลใจ เพราะว่าลูกหลานเรียนอยู่ที่นั่น พอทราบว่ารัฐบาลส่งเครื่องบินไปรับ ก็โล่งใจ แล้วก็ขอบคุณรัฐบาลไทยนะครับที่ให้การช่วยเหลือ